โทรมาฮัลโหลช่างเหรอครับครับครับเนี่ยเครื่องเปิดมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วยังไม่ร้อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมช่างสุเทพโอ้ยเสียว ไหนอะเอาใหม่ ครับสวัสดีครับผมช่างสุเทพนะครับเรียกง่ายๆก็ช่างเทพ
พี่เทพเป็นช่างมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้นับเข้าปีที่สิบสองแล้วครับ
ก็ผ่านเครื่องหลากหลายมากมาย
มาตั้งแต่รุ่น gen แรกๆเลยตั้งแต่พวกตระกูลพวกปั๊ม vibration อะไรพวกนี้จนทุกวันนี้เราเป็นถึงเครื่องพวกปั๊มโรตารี่นะฮะแล้วก็พวกตระกูล Duo Boiler Bezzera ที่มันมีทั้งหมดสี่ boiler
พี่เทพเครื่องชงกาแฟแต่ละยี่ห้อเนี่ยซ่อมยากซ่อมง่ายต่างกันไหม
เท่าที่ผมเป็นช่างนะฮะตอบกลางๆแล้วกันว่าเครื่องแต่ละแบรนด์เนี่ยการซ่อมเนี่ยมันไม่ยากหรอกจะยากหรือจะง่ายอยู่ที่ part อะไหล่แต่ละแบรนด์ว่ามันจะมีรองรับไหมถ้ามีอะไหล่เนี่ยหลักๆเนี่ยเครื่องกาแฟเนี่ยหัวใจหลักๆมีไม่กี่อย่างมี boiler มีปั๊มมีวงจรแล้วก็มีโครงสร้าง body ของมันอันนี้อยู่ที่ความเข้าใจว่าเครื่องแต่ละแบบเนี่ยการทำงานมันแบบไหนถามว่ายากไม่ยากถ้าเข้าใจมันนะครับแต่ว่ามันมันก็มีความยากก็คืออ่าระบบใหม่ๆที่มันทันสมัยฮะอันนี้เราจะต้องเรียนรู้กันมาอีกที่มันมีระบบประมวลผลมีอัพซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ต้องเรียนรู้กันไปนะฮะ
เครื่องจีนออสเตรเลียสเปนอิตาลีแต่ละเครื่องต่างกันยังไงพี่
ตอบกลางๆนะครับว่ามันก็ค่อนข้างมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่บ้างหลักๆก็ part ที่อยู่ในเครื่องก็พวกปั๊มพวกนี้ถ้าเกิดเป็นของอิตาลีเนี่ยสเปนออสเตรเลียเนี่ยผมตอบได้เลยว่า part อะไรข้างในค่อนข้างเหมือนเหมือนกันแต่ถ้ามันจะฉีกออกไปเลยก็คือของจีนตัวอย่างอย่างเช่นนะครับตัวเทอร์โมสตัทถ้าเป็น part ของอิตาลีนะฮะผมว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะดูดีทนกว่าถ้าเป็นของจีนนะออกจะแบบกรอบๆมันไม่ทนนะ
มีราคาแพงกว่าไหมครับ
แพงกว่าไหมก็ต้องมีความแพงกว่าไม่ไม่มากครับ
แล้วอย่างนี้ เอ็น แอล เวลาซื้อเครื่องมาขายแปลว่าต้อง spare part อะไหล่
ถูกครับถูก spare part ครับอย่างน้อยๆหลักๆห้าปีถึงสิบปีลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเครื่องจากเราไปเนี่ยเรา warranty รองรับอะไหล่ห้าปี
แล้วเครื่องมือหนึ่งและมือสองในตลาดเนี่ยคุณภาพต่างกันไหมครับ
ต่างอยู่แล้วครับต่างต่างกันอยู่แล้วเครื่องมือหนึ่งมันก็จะต้องมีเทคโนโลยีที่มันใหม่กว่าแต่ถ้ามือหนึ่งที่มันตกรุ่นไปแล้วราคามันก็อาจจะถดถดถอยลงไปบ้าง
ครับ
นะฮะแต่ว่ามันยังเป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็นที่แบบว่าลูกค้าชอบความน่ากลัวของเครื่องมือสองบอกว่า overhaul มาแล้วล้างหม้อต้มมาแล้วแต่พอผมเป็นช่างนะลูกค้าเอามาให้ recheck พอเปิดมาเนี่ยมันไม่ไม่ได้เหมือนผ่านการ overhaul มันต้องใช้ประสบการณ์อย่างอย่างมือมือมือใหม่นี่ตอบได้เลยว่าดูยากถ้าเอามั่นใจเลยผมว่าแนะนำให้ซื้อมือหนึ่งจะได้ทุกๆอย่างเลยนะหนึ่งประกัน
ครับ
ประกันจากบริษัทได้ warranty มือสองนี่ก็คือสามสิบวันก็หลังจากนั้นก็แล้วแต่คุณเลย
ช่างทั่วไปที่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปซ่อมเครื่องชงกาแฟได้ไหม
ไม่ได้ อันนี้จากประสบการณ์จริงนะ การที่คนที่เป็นช่างเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องมันทำงานแบบไหน ไม่ใช่ว่าคุณมันไม่ร้อนแล้วคุณทำให้มันร้อน มันจะจบเลยตรงนั้นมันไม่ใช่นะ การที่มันร้อนเสร็จอ่ะคุณก็ต้องลงมาใช้ มันจะต้องมีการระบายไหมถ้ามันไม่ระบายเลยเนี่ย ความร้อนมันสะสมอยู่ใน boiler เนี่ย มันก็ทำให้อุปกรณ์ชิ้นๆนั้นนะชำรุด สายแตกนะฮะ ระเบิด เพราะว่ามันไม่ระบาย มันไม่มีตัว safety ให้เลย เขาซ่อมซ่อมได้ ซ่อมเฉพาะจุด แต่วิเคราะห์ลึกซึ้งเชิงลึกอ่ะมันค่อนข้างยาก จะตอบได้เลยก็ว่าช่างซ่อมเครื่องกาแฟเนี่ยมันไม่มีหลักสูตรสำเร็จ มันต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ
แล้วอะไหล่เครื่องชงเนี่ยเขาซื้อกันที่ไหนพี่เทพ
อะไหล่ที่บริษัท เอ็น แอล ใช้นะฮะ เป็นอะไหล่ที่นำเข้ามาเอง ผ่านจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง ก็คือลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าอะไหล่ที่เราใส่ให้ไปเนี่ย เป็นอะไหล่แบรนด์ของเขาเอง
เคยเจอเคสซ่อมที่ยากที่สุดในความคิดพี่เทพคือซ่อมอะไร
การซ่อมที่ยากที่สุดก็คือการซ่อมแผงวงจร อ่า ถ้าเกิดเราซ่อมก็คือซ่อม บอกเลยว่า เออในผมซ่อมให้ ที่เลือกเอามีสอง choice หนึ่ง ซ่อมกับ สอง เปลี่ยน ซ่อมราคาประมาณพันกว่าบาท ถ้าเปลี่ยน change เลยก็คือ เจ็ดพัน หมื่นแต่รุ่นแล้วแต่วงจรนะ ที่ลูกค้าโทรมาฮัลโหลช่างล่ะครับครับครับเนี่ยเครื่องเปิดมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วยังไม่ร้อนเลยอ๋อไม่ทราบลูกค้าเสียบปลั๊กยังอ๋อเสียบแล้วค่ะอ่าเป็นปลั๊กจากผนังบ้านหรือปลั๊กพ่วงคะอ๋อปลั๊กพ่วงค่ะอ๋องั้นลูกค้ารบกวนลูกค้าไล่เช็คสายไฟดูสิครับว่าสายปลั๊กพ่วงเส้นนั้นน่ะได้ถูกเสียบหรือยังอ๋อตายแล้วค่ะช่าง ไม่ได้เสียบปลั๊กจากผนังเมนมา
เจอบ่อยไหมครับพี่
เจอเจอบ่อย
ทางวันนี้ก็คงจะต้องลาพี่เทพเพียงเท่านี้ให้พี่เทพฝากช่องทางติดต่อ
ครับ
เอ็น แอล Service นะครับ
ครับผมก็ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องชงนะฮะโทรเข้ามาสอบถามหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ ไลน์ นะฮะ ไลน์ Official เขาจะมีแอดมินคอยตอบนะฮะอ่าเครื่องเสียนิดหน่อยนะฮะอย่าปล่อยให้มันลามจนมันเสียเยอะนิดหน่อยก็โทรเข้ามาสอบถามได้เราจะได้แก้ไขเบื้องต้นนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผม